กล่องปริศนาที่ไม่มีใครเปิดได้แม้ใช้ระเบิด นานมาแล้ว มีเรื่องเล่าขานถึงกล่องปริศนาลึกลับที่ถูกค้นในซากปรักหักพังโบราณ ว่ากันว่ากล่องนี้ถูกสร้างขึ้นโดยอารยธรรมที่สูญหายไปนาน ซึ่งมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ในปัจจุบัน กล่องนี้มีลักษณะภายนอกเป็นทรงสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ทำจากวัสดุที่ไม่สามารถระบุได้มีสีดำสนิท และไม่มีร่องรอยของกลไกใด ๆ ที่สามารถใช้เปิดมันได้หลายคนพยายามเปิดกล่องนี้ด้วยวิธีการต่างๆ นานาทั้งการใช้เครื่องมือธรรมดาการใช้สารเคมีกัดกร่อน ไปจนถึงการใช้ความร้อนสูง แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ กล่องยังคงปิดสนิทเหมือนเดิมไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน ข่าวลือเรื่องกล่องปริศนาแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ดึงดูดความสนใจจากนักวิทยาศาสตร์นักผจญภัย และผู้ที่ต้องการไขปริศนาจากทั่วโลก พวกเขาเดินทางมายังสถานที่ที่กล่องถูกค้นพบ และเริ่มทำการทดลองต่างๆ เพื่อพยายามเปิดกล่อง นักวิทยาศาสตร์ทำการวิเคราะห์วัสดุที่ใช้สร้างกล่อง แต่ก็ไม่สามารถระบุองค์ประกอบทางเคมีของมันได้ นักผจญภัยพยายามใช้กำลังในการเปิดกล่อง แต่กล่องกลับแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเขาจะทำลายได้ ผู้ที่ต้องการไขปริศนาพยายามค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับอารยธรรมที่สร้างกล่อง แต่ก็ไม่พบหลักฐานใด ๆ ที่จะช่วยให้พวกเขาเข้าใจความลับของกล่องได้ เมื่อวิธีการทั่วไปไม่ได้ผล ผู้คนเริ่มหันไปพึ่งพาวิธีการที่รุนแรงยิ่งขึ้น มีคนพยายามใช้เลเซอร์ตัดกล่อง ใช้สารเคมีที่มีฤทธิ์กัดกร่อนสูง หรือแม้แต่ใช้ระเบิดทำลายกล่อง แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ เลเซอร์ไม่สามารถตัดผ่านวัสดุที่ใช้สร้างกล่องได้ สารเคมีไม่สามารถกัดกร่อนพื้นผิวของกล่องได้ และระเบิดก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับกล่องได้แม้แต่น้อย กล่องยังคงปิดสนิทเหมือนเดิม ราวกับว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อทนต่อทุกสิ่ง ความล้มเหลวในการเปิดกล่องด้วยวิธีการต่างๆ ทำให้ผู้คนเริ่มตั้งคำถามถึงธรรมชาติที่แท้จริงของกล่อง บางคนเชื่อว่ากล่องนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์จากต่างดาว ที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ บางคนเชื่อว่ากล่องนี้เป็นประตูมิติ ที่สามารถนำพาผู้ที่เปิดมันไปยังโลกอื่นได้ บางคนเชื่อว่ากล่องนี้เป็นกับดัก ที่จะปล่อยพลังงานอันตรายออกมาหากถูกเปิดออก แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นเช่นไรสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ กล่องปริศนานี้ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถไขได้ เรื่องราวของกล่องปริศนาที่ไม่สามารถเปิดได้ด้วยระเบิด กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันปากต่อปากบ้างก็ว่าเป็นคำสาป บ้างก็ว่าเป็นพระสวรรค์ที่ไม่มีใครคู่ควรจะครอบครอง ผู้คนพยายามค้นคว้าหาที่มาของกล่องนี้จากทุกมุมโลก แต่ก็ไม่มีใครสามารถไขปริศนาเบื้องหลังได้ บางคนเชื่อว่ากล่องนี้อาจมีกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงโลก ในขณะที่บางคนก็กลัวว่ามันอาจนำมาซึ่งหายนะที่ไม่คาดฝัน นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่า กล่องนี้อาจถูกสร้างขึ้นจากวัสดุที่ไม่รู้จักบนโลกของเรา หรืออาจเป็นสารประกอบที่เกิดจากการผสมสารธาตุต่างๆ ในสัดส่วนที่ไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อน พวกเขาพยายามจำลองสภาวะที่อาจเกิดขึ้นในการสร้างกล่องนี้ในห้องทดลอง แต่ก็ไม่สามารถสร้างวัสดุที่แข็งแกร่งและทนทานเท่ากล่องปริศนาได้ ความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้พวกเขาท้อแท้และเริ่มสงสัยว่า พวกเขาอาจกำลังไล่ตามความฝันลมๆแล้งๆ นักผจญภัยหลายคนเสี่ยงชีวิตเพื่อพยายามเปิดกล่องนี้ บางคนเดินทางไปยังดินแดนที่ห่างไกลและอันตราย เพื่อค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับอารยธรรมที่สร้างกล่อง บางคนดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรลึก เพื่อค้นหาวัตถุโบราณที่อาจเกี่ยวข้องกับกล่อง บางคนปีนขึ้นไปบนยอดเขาที่สูงชัน เพื่อค้นหาคำตอบจากผู้ที่เชื่อว่าตนเองมีความรู้เหนือธรรมชาติ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะพยายามมากแค่ไหน พวกเขาก็ไม่เคยเข้าใกล้ความสำเร็จเลย กองทัพจากหลายประเทศต่างให้ความสนใจในกล่องปริศนา พวกเขาเชื่อว่ากล่องนี้อาจมีเทคโนโลยีที่สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาอาวุธหรือระบบป้องกันประเทศได้ พวกเขาจึงส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษเข้าไปยังสถานที่ที่กล่องถูกเก็บรักษาไว้ เพื่อพยายามยึดครองมัน แต่ทุกครั้งที่พวกเขาพยายาม พวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่ไม่คาดฝัน ไม่ว่าจะเป็นกับดักโบราณ สิ่งมีชีวิตลึกลับ หรือพลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้ มีทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่ากล่องปริศนาไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเปิด แต่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเก็บรักษาบางสิ่งบางอย่างไว้ภายใน บางสิ่งบางอย่างที่อันตรายเกินกว่าที่มนุษย์จะรับมือได้ บางสิ่งบางอย่างที่อาจเปลี่ยนแปลงโลกไปตลอดกาลหากถูกปล่อยออกมา ทฤษฎีนี้ทำให้หลายคนหวาดกลัว และเรียกร้องให้กล่องถูกลายทิ้ง แต่ก็มีบางคนที่เชื่อว่าการเปิดกล่องอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาของจักรวาล บางคนเชื่อว่ากล่องปริศนาเป็นเครื่องมือในการทดสอบมนุษยชาติ เป็นบทพิสูจน์ว่าเรามีความสามารถในการควบคุมความอยากรู้อยากเห็นของเราได้หรือไม่ หากเราไม่สามารถเปิดกล่องได้ นั่นอาจหมายความว่าเรายังไม่พร้อมสำหรับความรู้ที่ซ่อนอยู่ภายใน แต่หากเราสามารถเปิดกล่องได้ นั่นอาจหมายความว่าเราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายใหม่ๆ เรื่องราวของกล่องปริศนาที่ไม่สามารถเปิดได้แม้ใช้ระเบิด ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถไขได้ มันเป็นสัญลักษณ์ของความรู้ที่เรายังไม่เข้าใจ ความกลัวที่เรายังไม่สามารถเอาชนะ และความหวังที่เรายังไม่สามารถละทิ้งได้มันเป็นเครื่องเตือนใจว่า มีสิ่งต่างๆ อีกมากมายในโลกนี้ที่เราไม่รู้ และเราควรจะเปิดใจรับความเป็นไปได้ใหม่ๆเสมอ จนถึงปัจจุบันกล่องปริศนายังคงอยู่ที่เดิม สถานที่ที่มันถูกค้นพบครั้งแรกยังคงปิดสนิท ไม่มีใครสามารถเปิดมันได้ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ไม่ว่าเทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมากเพียงใด กล่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายความรู้และความสามารถของมนุษย์ มันเป็นเครื่องเตือนใจว่ามีขีดจำกัดของสิ่งที่เราสามารถรู้ได้ และมีบางสิ่งที่เราอาจไม่มีวันเข้าใจ เรื่องราวของกล่องปริศนาที่ไม่สามารถเปิดได้แม้กระทั่งการใช้ระเบิด เป็นเรื่องราวที่เตือนใจให้เราตระหนักถึงความไม่รู้ของเรา และความสำคัญของการตั้งคำถาม ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่มีวันไขปริศนาของกล่องนี้ได้ แแต่การพยายามทำความเข้าใจมัน การตั้งคำถามเกี่ยวกับมัน ก็สามารถนำพาเราไปสู่ความรู้และความเข้าใจใหม่ ๆ ได้เสมอ